ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่ช่อง D GO2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม ต่อจากอันที่แล้วเลยผมก็เข้าไปในร้านสุ่มเอาไว้แล้วก็อัดคลิปไว้เพื่อรอลงวันพรุ่งนี้หรือก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ ไอ้นี่มันมาทำอะไรเนี่ยพีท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 อะไรของมันนะเวลเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย นี่นะครับ ID นี้เป็น ID พระตื่นน่าจะครบทุก เฮ้ยเปิดประตูก่อน เป็น skill พระตื่นครบทุก skill นะครับแปลงร่างสิ ตู้ครับเน็ต ping นะครับไม่ต้องแคร์ ดูก่อน พระสายอะไร พระสายผลกึ่งดาบนะครับนี่แหละที่ผมต้องการ คือส่วนมากอาจจะเห็นความคิดเห็นว่าเอ้ยพี่ผมเล่นเป็นพระสายดาบแต่ผมนะครับแปลกประหลาดครับเล่นเป็นพระสายผลครับ ใครที่เคยเล่นเป็นพระสายผลก็น่าจะรู้ดีนะว่ามันแรงแรง โอเค ไม่ได้เปิดตัวแสดงความเสียหายอีกแล้ว มันต้องเปิดนะครับเอ้าไอ้หนังหมาเนี่ย ผมโคตรเกลียดเปิดประตูเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันเข้าออกเข้าออกเข้าออกมิติเงี้ย ดูดิแล้วเน็ตผมก็ปิงอ่ะโอ้โหอะไรวะ ผมเข้าไปอยู่ในมิติอีกแล้วมั้งเนี่ย ไม่ผมก็แตกเรียบร้อยแล้วแหละ เน็ตปิงเน็ตปิง อ่ะเมื่อนี้อยู่ในมิติแน่นอน ก็เลยเราหาที่หลบซ่อนก่อน อ่ะเข้ามิติแล้ว ไอเด็กดอกไม่เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย แตกโอ้ยแปลงไปเป่าปูนอีก มันค่าหัวเท่าไหร่วะ 5.7 โอ้รังแก ไก่ตันจัด easy ด้วยนะ โอเค เรามาสุ่มผลกันต่อ โอ้โหผล ได้ครบผลหนาม วาง เฮ้ยหรือเรายังไม่มีวะ เดี๋ยวผมจะให้ดูของในกระเป๋าก่อนกันแล้วกันเนาะของในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ก็คือมีหมัดก๊อตเหมือนเดิมแหละแล้วก็ดาบมานู่นมานั่นมานี่ก็ไม่ต่างอะไรจากไอดีที่แล้วแต่มีผลพิษให้นะครับผลเพลงผลพระ ผลได้ผลเลิศผลสัน อย่างน้อยผลก็เยอะกว่าไอดีที่แล้วหน่อย มีเงิน 7M นะครับแฟกเมนต์ 54,000ไอ้นี่จะเทรดแล้ว แล้วว่าแจ็คเทรดแล้ววะ เยเค เดี๋ยวให้พิษให้พิษ พิษ พระวันนี้พระอันนี้วะ โอเคงั้นกูก็ไม่เอา แท็กตูดด้วยกันเผื่อให้มันยังไม่ไป ก็ยังไม่ไปเนี่ยมันก็รอตีเราเนี่ย ราคาหัวพวกเด็กใหม่พวกนี้ ไกลกึกไกลกึก ถ้าผลอื่นพอสู้นะแต่ว่าผลประตูนี่ เจอคนเล่นเป็นนี่ไม่ค่อยสู้มันเลย ผมก็จะเล่นเป็นพระสายผลเนาะเพราะว่า สิ่งที่ผมถนัดสุดแล้วแหละ ผ้าคลุมแดงอยู่นะวะเนี่ย ติดคุกไม่มีผ้าคลุมแดงก็ใส่ผ้าคลุมเขียวก็ได้นะมันก็มันเหมือนกันนั่นแหละ ส่วนพระ แน่นอนว่าเต็มครบทุกสกิล ตุ้งติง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  ยีรูแต่ดีนะไอดีนี้มีผลพิษให้ พิษพระเสียงโอเคที่มันที่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันตึงไม่ตึงนะแต่ว่ามีคนใช้อยู่พอควรแต่ผลเสียงเนี่ยไม่ค่อยเห็น ออกข่าวเท่าไหร่ ราคาตลาดก็โอ้โห 20M เข้ามา มีมาหาเราแล้วหนึ่ง โอ้เชี่ยได้เปิดฮาคิสังเกตเป็นให้ โอ้โหเจ็บ แค่แปลงร่างเผากูเร็วจังวะ คอมโบเดียวแปลงได้เลยเหรอ โอ้โหคอมโบเดียวแปลงได้เลย หรือมันไปเก็บสแต็กมาก่อนหน้านั้นวะ แล้วมันก็จะวิ่งมาโชว์เผา กูว่าแล้วไง แต่พวกนี้มันไม่มีอะไรดีหรอก โอเคพระเผาเงือกวะ ไปเราไปแจมด้วยไฟสุดท้ายก็โดน นรกนี่ข้ามยังไม่เจอ มาเลยเอาเฮ้ยไม่ใช่ผลอ้าวก็เมื่อกี้นี่วะ เฮ้ยดูดมันดูดกูมันดูดกู ไปยังเป็นหนึ่งที ก็มาดีหนุ่ม เข้ามาเลย จะที่ทำไมเล่า ทำไมบอกว่าเน็ตเราปิงหรือเปล่า เฮ้ยมันหลุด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 งี้เสร็จโจรต่อยแม่งต่อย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 อ้าวเหี้ยมันล่อซื้อ เฮ้ยมันเหลี่ยมอ่ะทุกคน เจ็ดคก เหี้ยเจอคนเหลี่ยม เฮ้ยมันจับกูได้ด้วยเหี้ยตายหาแล้วกู ตุงตัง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  เผากูน เผากูนหมัดดูดเลือดตายหาแล้ว กูจะเอาอะไรไปสู้มึง นี่หมัดก็ไปแดกเอาไม่โดน ก็เหี้ยแล้วหนี เฮ้ยยัดแค่ดูมันดี แม่งรอซื้ออีกรอบหนึ่ง โอเคครับ <coughs> การ PVP ก็จบไปจนมันรอซื้อกูอะ ไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วก็ลุมคลิปที่นี้คลิปนี้รอซื้อ อันนี้ดูจากเผ่ากูนะน่าจะเป็นแดงสองนะเน้นดูดเลือด โอ้ยมันยืนเรียกมันจะไม่ easy ใส่กูอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นผลพระตื่นสกิลนะ ก็สำหรับคนที่จะไปลงดันพาเพื่อนลงดันอะไรก็ดีนี้ลงดันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม ใครได้ดีแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเนาะเดี๋ยวเผื่อมีคนลืม